สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องนี้เลยนะครับ กับ Audio Pro C20 ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงแบบ All in One นะที่รองรับการใช้งานอย่างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงสตรีมมิ่งผ่าน Wi-Fi นะครับรองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth รวมถึงนะครับยังมี HDMI ARC สามารถเชื่อมต่อกับ TV นะครับนำเสียงเนี่ยมาออกที่ตัวลำโพงนี้ได้ด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของภาคขยายนะครับ Amphono ในตัวนะไว้สำหรับใช้งานร่วมกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงไวนิลเนี่ยมาให้ด้วยอีกเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมในรีวิวกันได้เลยครับ เรามาทำความรู้จักกับ Audio Pro กันก่อนนะครับ โดยแบรนด์นี้นะครับจะเป็นแบรนด์เครื่องเสียงจากประเทศสวีเดนนะ หรือว่าแถบสแกนดิเนเวียนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้แบรนด์นี้ของเขาเนี่ยมาในคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Sound of Scandinavia ครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่มีประวัติยาวนานนะครับมามากกว่า 45 ปี โดยที่ลำโพงตัวแรกของบริษัทเขานะครับจะเปิดตัวมาในชื่อรุ่นที่เรียกว่า AC-14 นะครับหรือว่า AC.14 นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นลำโพงแบบ Active นะที่เรียกว่าทันสมัยมากในยุค 70 ตอนนั้นที่เขาเพิ่งเปิดตัวนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเจ้าลำโพง Audio Pro C20 เครื่องนี้เนี่ยจะต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของลำโพงแบบ Active นั่นเองครับ โดยเจ้า C20 เครื่องนี้นะครับจะเป็นลำโพงรุ่นพี่ใหญ่สุดนะครับจากตระกูล C Series ของทางแบรนด์ Audio Pro นั่นเองนะครับที่จะประกอบไปด้วยรุ่นน้องเล็กสุดนะครับอย่าง C5 Mark II รุ่นกลางนะครับอย่าง C10 Mark II แล้วก็จะเป็นเครื่องนี้นะครับ C20 หรือว่า C20 เครื่องนี้นั่นเองนะครับนอกจากจะมีขนาดตัวเครื่องที่ใหญ่ขึ้น มีสเกลเสียงที่ใหญ่มากขึ้นนะครับยังมีในเรื่องของช่องต่อที่ให้มาแบบจัดเต็มอีกด้วย ทีนี้เรามาทำความรู้จักเจ้า C20 เครื่องนี้ไปในทีละส่วนกันครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ C20 เครื่องนี้เนี่ยจะมาในทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องเลยนะครับ มีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณกว้าง 41 เซนติเมตร สูง 20 เซนติเมตร ลึก 22 เซนติเมตรนะครับ และหนัก 6.2 กิโลกรัม ซึ่งถือว่ามีขนาดที่ใหญ่และหนักพอประมาณนะครับ แนะนำว่าให้คำนวณเรื่องพื้นที่ที่นำไปใช้งานด้วยนะครับ หน้าตาโดยรวมของเครื่องนี้นะครับจะมาในแนวเรียบหรูที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความเป็นยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีนะ ตัวเครื่องโดยรวมนะครับจะเป็นผิวสัมผัสแบบด้านเล็กน้อยแบบ soft touch ด้านหน้านะครับจะเป็นที่อยู่ของดอกลำโพงทั้งหมดนะครับที่จะประกอบไปด้วย Tweeter Soft Dome นะขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 ดอก และ Woofer Coated Paper ขนาด 6.5 นิ้วจำนวน 1 ดอก มีกำลังขับรวมอยู่ที่ 190 วัตต์ ตอบสนองความถี่ 41 เฮิรตซ์จนถึง 23.5 กิโลเฮิรตซ์ โดยจะมีหน้ากากนะครับแบบแม่เหล็กปิดบังลำโพงไว้ที่สามารถถอดเข้าออกได้ง่ายนะครับ แถมยังดูสวยงามทั้งเวลาใส่และไม่ใส่อีกด้วย ด้านบนนะครับก็จะเป็นที่อยู่ของปุ่มควบคุมต่างๆนะครับที่จะประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ปุ่มเปลี่ยนสัญญาณ Input ปุ่มควบคุมการเล่นเพลง ปุ่มเพิ่มลดความดังเสียงนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Preset นะครับ คีย์ลัดเล่น Playlist เพลงที่ชื่นชอบหรือว่า Internet Radio นะครับที่เราสามารถตั้งค่าผ่านแอปได้ รวมถึงนะครับจะมีในส่วนของไฟแสดงผลสถานะ Input ที่ให้มาแบบละเอียดยิบเลยนะครับ พร้อมโลโก้ Audio Pro ที่ตรงนี้ด้วยครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีท่อคายเบสพร้อมช่องเชื่อมต่อนะครับที่ให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะ จะประกอบไปด้วย Line In แบบ RCA Phono In นะครับสำหรับใช้กับเครื่องเล่นแผ่นเสียง พร้อมช่องต่อ ground นะครับ มีช่อง Subwoofer Out นะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเสียงเบส มี Optical In นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นหรือทีวีรุ่นเก่าๆ และจะมีพระเอกในงานนี้นะครับอย่าง HDMI ARC ไว้สำหรับเชื่อมต่อเพื่อรับฟังเสียงจากทีวีนะครับ แถมยังทำให้เราเนี่ยสามารถใช้รีโมททีวีนะครับในการเพิ่มลดความดังเสียงได้ด้วย โดยในการใช้งานเนี่ยเราจะต้องตั้งค่านะครับให้ทีวีเนี่ยส่งเสียงออกมาในรูปแบบ PCM ด้วยนะครับ เนื่องจากตัวลำโพงเนี่ยจะไม่รองรับเสียงในรูปแบบอื่น หากตั้งผิดเนี่ยเสียงจะไม่ดังครับ และลำโพงตัวนี้นะครับ เนื่องจากถูกออกแบบไม่ใช้งานในบ้านนะครับ จึงจะต้องทำการเสียบสายไฟไว้ตลอดเวลา เนื่องจากไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวมาให้นั่นเองครับ สำหรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ C20 เครื่องนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาให้มาแบบว่าครบครันจัดเต็มจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับนะครับการฟังเพลงผ่าน Chromecast Built-in AirPlay 2 นะครับที่รองรับ Apple Lossless ด้วยนะ รองรับ Spotify Connect และ Tidal Connect ด้วยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครนะครับไม่ได้อยากใช้งานสตรีมมิ่งผ่าน Wi-Fi เนี่ยก็สามารถใช้งานนะครับผ่านการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth 5.0 ที่เขาให้มาได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Multi Room ด้วยนะครับที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงรุ่นเดียวกันอีกหนึ่งเครื่อง รวมถึงรุ่นที่รองรับนะครับเพื่อเปิดเพลงไปพร้อมๆกันได้ และนอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Restream นะครับที่สามารถส่งเสียงจากลำโพงเครื่องหนึ่งไปยังลำโพงเครื่องอื่นได้นะครับอย่างเช่นกรณีที่เราทำการต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเข้ากับ C20 เครื่องนี้ไว้ใช่ไหมครับเราก็สามารถนะครับส่งเสียงไปเล่นผ่านลำโพงเครื่องอื่นภายในบ้านแบบไร้สายได้ด้วยนั่นเอง และตัวลำโพงนะครับยังมาพร้อมแอปพลิเคชันนะที่ชื่อว่า Audio Pro Control นะครับก็คือใน Store มันจะขึ้นแบบนั้นนะแต่ว่าตัวแอปเวลาโหลดมาจะขึ้นนี่ครับ Audio Pro นะซึ่งก็มีให้ใช้งานได้ทั้งบน iOS และ Android เลยนะครับแต่ตอนนี้ที่นี้เนี่ยผมทำการเชื่อมต่อกับ Audio Pro C20 เครื่องนี้เนี่ยกับอินเทอร์เน็ตภายในบ้านแล้วก็ตัวแอปนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลองเข้ามาดูกันครับ นี่ Audio Pro นะครับนี่เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยเราก็จะขึ้นชื่อลำโพงของเราแบบนี้ครับนี่ Audio Pro C20 ก็สามารถกดปรับเปลี่ยนนะในส่วนของการใช้งานให้เป็นลำโพงข้างซ้าย ข้างขวาในพวกโหมดสเตอริโอนะครับหรือว่าจะเลือกการใช้งานแบบปกติเครื่องเดียวก็จะเป็น LR แบบนี้นะแล้วก็สามารถเปิด Night Mode ตรงนี้ได้ด้วยนี่ ก็สามารถตั้งค่าต่างๆนะครับของตัวลำโพงได้นะครับเมื่อกดเข้ามานี่ก็จะมีให้เราใช้งานได้หลายอย่างนะแต่ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของตรงนี้ครับนี่ Bass Treble นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเพิ่มลดความดังของเสียงเบสเสียงแหลมได้นะครับอย่างเช่นนี่ปรับเพิ่มเบส ปรับเพิ่มเสียงแหลมนะครับรวมถึงถ้าเกิดเราเชื่อมต่อซับวูเฟอร์ไว้เนี่ยก็ปรับที่ตรงนี้ได้นะครับนี่ แล้วถ้าเกิดเราทำการนะครับเชื่อมต่อ HDMI ARC แล้วก็เลือกมาที่โหมด TV เนี่ยก็จะมีหัวข้อนี้เพิ่มขึ้นมานะครับคือระบบจำลองเสียงรอบทิศทางก็สามารถเลือกปรับได้นี่ครับ3ระดับนะก็ไปลองใช้งานเล่นกันดูได้นะครับ อีกส่วนที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า preset ปุ่มบนเครื่องที่ผมได้แนะนำไปนะก็นี่แหละเมื่อเราตั้งค่าต่างๆอะไรไว้แล้วก็จะสามารถ customize ผ่านที่จุดนี้ได้นะครับก็ลองมาดูกันได้นะ นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของหัวข้อใหญ่นะครับที่เป็นหัวข้อ browse ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เราก็สามารถเชื่อมต่อนะครับแอปพลิเคชัน Streaming ต่างๆของเรานะเราก็สามารถนำ Account ของเราเนี่ยมาล็อกอินผ่านแอปนี้เพื่อใช้งานนะครับผ่านตัวแอป Audio Pro ตัวนี้ได้เลยนะอย่างเช่นพวก Spotify นี่ก็สามารถมาล็อกอินที่ตรงนี้ได้ Tidal นะครับนี่แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นการใช้งานแอป Apple Music เนี่ยเขาจะลิงก์ไปที่แอปหลักของตัวเครื่องนะนี่กดมาผมเปิดเพลงไว้ก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับนี่เป็น Apple Music นะ ย้อนกลับไปที่แอปเราก่อนครับ ข้างล่างก็จะมีพวกอินเทอร์เน็ตเรดิโอนะครับให้เราเลือกฟังได้รวมถึงถ้าสมมติเรา สมมติชอบคลื่นนี้นะครับเราก็สามารถกด add ไปที่ preset ของเราตรงนี้ได้ด้วย นี่ปุ่มที่ 1 อย่างนี้เวลาเรากดปุ่ม preset ที่อยู่ด้านบนตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นตัวนี้แล้วนะครับ ข้างแรกข้างล่างนะครับก็ยังมีในส่วนของการเลือกสัญญาณ Input ได้ด้วยนะเช่นเนี่ย Wi-Fi Bluetooth Phono Line In Optical นะเราก็สามารถกดผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับทำให้เราสามารถควบคุมตัวลำโพงเนี่ยผ่านทางไกลได้อย่างเช่นสมมุติเรานั่งฟังเพลงบนโซฟาไกลๆตัวลำโพงอยู่เนี่ยก็กดเลือกที่ตัวแอปตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องมากดที่บนตัวเครื่องลำโพงให้ยุ่งยากแต่อย่างใดเลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจโดยรวมของแอป Audio Pro Control นั่นเองครับ ทำความรู้จักกันไปพอสมควรแล้วนะครับทีนี้เรามาลองฟังเสียงจริงของ Audio Pro C20 เครื่องนี้กันครับ
知道在高兴什么，你的笑容有时候也宁可当作你在为我加油。再回首，泪眼朦胧，留下你的祝福，寒夜温暖我。不管明天要面对多少伤痛。
I can't stand by watching you walk away, knowing you still belong with me, close by my side. You think I don't care, but forever I swear, ooh, my love has grown stronger, and that I can't hide.
Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. What you love when things start slowing down. I know you got me, baby. That's a drop top coupe. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you.
Lock me up in the maze. Turn out the lights. I was born, I was raised for this. Turn out the lights. Lock me up inside.
You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do say, girl. I know you a little too tame. I'll be shooting that shot like 2K, girl. I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know.
평온했던 하늘이 무너지고 어둡던 눈앞이 붉어지면 뭔가 잊고 온 게 있는 것 같아. 괜히 이상하게 막 울 것만 같고. Time I want you, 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 like it's magnetic. You, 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 super 이끌림. You, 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 like it's magnetic. You, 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 super 이끌림. 悲しみの果てに微笑む君の姿、走り出せ夢を追いかけ。
ปล่อยให้มันละ Let me, let me, let me, let เพียงแค่เธอนะ hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh, 'cause all I want is you.
สำหรับเรื่องเสียงของ C20 เครื่องนี้นะครับจะให้เสียงแหลมที่มีรายละเอียดเสียงที่ชัดเจน ปลายเสียงทอดยาวในระดับพอดีพอดีนะครับ เสียงกลางเนี่ยมีความชัดหนาปานกลางแบบนวลเนียนนะครับ เสียงเบสเนี่ยมีปริมาณที่เยอะ ลูกใหญ่ลึกแผ่แบบกำลังดีนะครับ โดยรวมนะครับเรียกว่าให้เสียงที่ออกมาค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ฟังแล้วดูอบอุ่นนะครับ นุ่มนวลฟังสบาย จะฟังเพลงช้าๆสบายๆเนี่ยก็ดีเลยนะ จะฟังเพลงเร็วๆจังหวะสนุกๆเบสเยอะๆเนี่ยก็จะสนุกแบบสุภาพนะครับจากที่ทดสอบนะครับเปิดในห้องรับแขกที่มีขนาดใหญ่ประมาณสัก4คูณ6เมตรเนี่ยก็สามารถเปิดได้ดังในระดับกำลังดีนะครอบคลุมห้องได้แบบสบายๆเลยครับ
Spikes ahead, Dom. We got spikes. We're going right. Nah, it's too tight. We're not gonna fit. We got no choice now.
พี่เขาอายุไม่เกิน 30 ค่ะ
พี่เชื่อแอลลี่นะ เขาทำอาชีพอะไรเป็นหลักครับแอลลี่
นักแสดง
น้องเขาเหมือนแบบเจ้าหญิงดิสนีย์เว้ยเขาไม่โกหกพวกเราหรอก
ครับ
เขามีจิตใจที่แบบเมตตา
เป็นคนที่มีใจที่เมตตามาก ใครมาลูกบอกพี่หน่อยสิ เดี๋ยวพี่ไม่มีเนื้อ on air
นักแสดงครับ สายฮิปฮอป
เป็นสายฮิปฮอป
ฮิปฮอปแรปเขาดีมาก
เขาแรปสดได้
คนนี้แรปสดได้
ไหนแรปสดให้ฟังหน่อยครับ
ถ้าไม่ชอบถ้าไม่จีบก็อย่ามาทัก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 
สำหรับการดูหนังนะครับรวมถึงรายการทีวีต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะอัปเกรดเสียงจากทีวีได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับเนื้อเสียงโดยรวมนะครับจะมีความชัดหนักแน่นมากขึ้นมีเบสที่เยอะนะครับเยอะมากกว่า soundbar แบบไม่มี sub อย่างสัมผัสได้เลย เสียงพูดจะมีความชัดมากขึ้นนะครับแต่อาจจะติดทุ้มอยู่บ้างเนื่องจากเป็นลำโพงนะครับที่ออกแบบมาสำหรับการเน้นฟังเพลงมากกว่านั่นเอง และมิติเสียงนะครับอาจจะกองอยู่จุดเดียวตามลักษณะของตัวลำโพงนะครับไม่ได้โอบล้อมเหมือนลำโพงแยกชิ้นซ้ายขวาถ้าหากใครที่ไม่ซีเรียสในจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลำโพงที่ทำให้ดูหนังดูรายการทีวีต่างๆเนี่ยได้สนุกขึ้นไม่น้อยเลยครับ ในส่วนของหน้ากากลำโพงที่เขาให้มานะครับถ้าเกิดเราทำการถอดออกมาเนี่ยเสียงที่ได้ก็จะมีความชัดใสเคลียร์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะจะอยู่ที่ประมาณ9ใน10เท่านั้นจะผิดกับลำโพงหลายๆรุ่นที่ผมเคยทดสอบมานะครับที่เวลาเราใส่หน้ากากเนี่ยเสียงจะมักจะ drop ลงไปอยู่ที่สัก 7-8 เต็ม 10 เลยทีเดียวซึ่งถือว่าเขาทำมาดีมากตรงจุดนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำกันก็คือเนื่องจากตัวลำโพงเนี่ยจะมีดีไซน์ที่นำท่อคายเบสไว้ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับและก็เป็นลำโพงที่มีเสียงเบสที่เยอะพอสมควรนะแนะนำว่าให้เราวางลำโพงเนี่ยห่างออกมาจากผนังสักหน่อยอย่าวางติดผนังมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอาการเสียงเบสล้นหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเบสบวมได้นั่นเองนะครับแต่หากใครที่มีข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่จริงๆเนี่ยก็สามารถปรับ EQ เนี่ยเพื่อลดเสียงเบสแทนได้ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับราคาของ Audio Pro C20 จะมีราคาอยู่ที่ 25,900 บาท รับประกันนาน 2 ปี สรุปนะครับ โดยรวมก็ถือว่า Audio Pro C20 เครื่องนี้นะครับ เป็นลำโพงที่ครบจบในเครื่องเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงไร้สายนะครับ ผ่านมือถือแบบง่ายๆ หรือว่าจะนำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นทีวีเนี่ยก็ครบครันนะครับ รวมถึงคนที่ชอบแนวเสียงแบบธรรมชาติฟังสบายนะครับ และยังมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ เป็นของตกแต่งบ้านไปในตัวได้ด้วยเนี่ย ผมก็ขอฝากเจ้า Audio Pro C20 เครื่องนี้กันไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ